Specifically นะคะ เป็น transition ที่ออกบ่อยมาก มีแทบจะทุกชุดข้อสอบเลย น้องๆต้องรู้จักคำนี้ไว้นะคะ specifically เนี่ย มันแปลว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่ง จริงๆอ่ะรายละเอียดของมันก็คือว่าสิ่งที่อยู่หลัง specifically อ่ะก็คือรายละเอียดที่เราอยากจะเจาะจงลงไป บางทีอาจจะเป็นการเจาะจงแบบตัว detail เพื่อเล่าให้รู้สึกว่าเรื่องราวมันมีรายละเอียดเพิ่มมากขึ้น synonym ของมันอาจจะเป็น particularly in particular อ่ะหรือว่าถ้าจะเจาะจงด้วยการยกตัวอย่างก็ได้เหมือนกัน เพราะนั้นอ่ะมันก็จะไปคล้ายกับ synonym ที่เป็นพวก for example for instance นะคะ ทีนี้เรามาดูโจทย์นะคะที่คำตอบเป็น specifically กัน โจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าในการศึกษาการศึกษาหนึ่งเนี่ยเขาให้ผู้เข้าร่วมศึกษาเนี่ยลอง list รายชื่อสัตว์ที่เขาคิดว่าน่าดึงดูด และในประโยค2เนี่ยเขาบอกว่านักวิจัยอ่ะก็บอกว่าเขาพบว่าช้างเนี่ยมี rank ที่สูงกว่าจระเข้อ่ะแล้วอีกประโยคนึงเขาก็พูดว่าช้างอ่ะอยู่ลำดับที่ 3 จระเข้อยู่ลำดับที่ 15 ดังนั้นหมายความว่าประโยคสุดท้ายที่เขาบอกลำดับที่เท่าไหร่อ่ะมันเป็นการบอกรายละเอียดลงไป แจกแจงรายละเอียดว่าที่สูงอ่ะอยู่สูงกว่าลำดับเท่าไหร่ ดังนั้นข้อนี้จะต้องใช้คำว่า specifically ค่ะเนี่ยตอบข้อ B boy อ่ะทีนี้เรามาดูตัวอื่นแบบ choice อื่นที่เป็น choice ที่ไม่ได้ถูกเลือกบ้างนะคะ อย่างเช่น therefore therefore อ่ะเขาไม่ได้บอกว่าการที่อยู่ rank สูงกว่าผลที่ตามมาจะต้องอยู่ลำดับเท่านั้น เพราะว่ามันไม่ได้เป็นเหตุเป็นผลกันใช่ไหมคะ ข้อ A ก็เลยไม่ได้ ส่วนข้อ C cat อ่ะเขาพูดในโทนที่มันไม่ได้ขัดแย้งกันอ่ะ เพราะนั้นเราจะใช้ on the other hand ไม่ได้ แล้วก็อีกอันนึงคือ rather rather อ่ะมันจะเอาไว้ใช้สำหรับการเรียงลำดับ การที่เขาบอกว่า rank สูงกว่า แล้วบอกลำดับของ rank อ่ะมันเป็นช่วงเวลาที่เป็นเวลาเดียวกัน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก่อนเกิดขึ้นหลัง ดังนั้นอ่ะข้อนี้ยังไงก็ตอบ B boy ค่ะ ลองดูอีกข้อหนึ่งนะคะ ข้อนี้เขาบอกว่า Age modeling เป็น process หนึ่งที่ digital artist น่ะใช้ในการที่เขาอ่ะอยู่ในช่วงพัฒนาพวกแบบวิดีโอเกมอ่ะแล้วประโยคต่อมาที่เป็นประโยคแบบให้เราเชื่อมต่อนะเขาบอกว่า digital artist นี่แหละเขาใช้ age modeling อ่ะในการต่อชิ้นส่วนเพื่อให้เกิดภาพ 3 มิติอ่ะถ้าเราเห็นนะเราก็เห็นว่าเอ้ยประโยคมันก็ยังเป็นแบบเรื่องกับ digital artist เหมือนเดิม age modeling เหมือนเดิมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอ่ะ choice อ่ะมันควรจะเป็นข้อ B boy อ่ะทีนี้ถ้าเราจะลองมาดู choice ที่เราไม่ได้เลือกกันนะคะว่าเป็นยังไง อย่างเช่น in addition in addition อ่ะมันต้องมีประเด็นใหม่ อย่างเช่นถ้าเขาใช้เทคนิค age modeling อันนึง อาจจะต้องพูดอีกเทคนิคนึงอ่ะเพิ่มขึ้นมาถึงจะใช้ in addition ได้อ่ะข้อ C plus การที่เขาใช้ Age Modeling ในการที่จะมาทำพวกวิดีโอเกมเนี่ย มันก็ไม่ได้มีส่งผลให้ว่าเขาจะต้องมาต่อชิ้นส่วนเป็น 3 มิติ ใช่ไหมคะ มันไม่ได้เป็น logic กัน ไม่ได้มีเหตุมีผลกัน ดังนั้นข้อ C ก็ไม่ได้ ยิ่งเป็นข้อ D dog อ่ะ by comparison ก็คือการเปรียบเทียบ เขายังพูดเรื่องเดิม โทนเดิมอยู่ เพราะฉะนั้นข้อ B boy อ่ะเป็นข้อที่เหมาะสมที่สุดแล้วค่ะ specifically อ่ะทีเนี้ยพี่มีโจทย์อยู่ 3 โจทย์ ซึ่งมี 2 ข้อที่ตอบ specifically และอีกข้อหนึ่งอ่ะไม่ใช่ ถ้าน้องๆรู้ว่าเป็นข้อไหนอ่ะลองคอมเมนต์ใต้คลิปดูนะคะ